พ่อใหญ่ของเราหมอบกราบอย่างสวยงามเลยนะคะ
ได้บารมีช้างใหญ่มาเข้าประกรรมด้วยเด้อพี่เด้อ
ไทยกับจูเนี่ยบารมีเขาเนี่ยจูอะไรกันเนี่ย
พิธีเส้นพระครูประกรรมนะคะ
เป็นบารมีของพระครูประกรรม
เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
พระครูกรรม
นี่แหละ
สำหรับพวกเราชาวช้างนะคะ
นี่แหละเนี่ยของเราแล้วเราเกิดบารมี
วันนี้ก็เป็นวันเลิกงามยา
กี่ในกี่ในกี่ในสามคำเลย
เออมัน
มดีนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ
ไม่จะสอง
แม่นคือมันเป็น
ก็
เจ้า
เราโทษโยไม่บ่เนี่ย
เออเจียงดี
กี่ก็
เป็นวันศึก
อันวัน
กี่ก็จุตกี่ทำไมก็กินเด้อกระบืน
นะคะของ
เราโทษโยบ่ได้บ่
ที่คุณปู่บวชให้นะคะ
คนเตะคนเอ็กขับไปบัว
เจียงดี
ที่จริงจริงอันนี้คันที่ก็ได้แค่
เราเจ้า
เออไป
บืน
เราเจียงเมืองดี
แม่นเนาะ
กี่หัดมาโตสวรรค์บัวแต่
ในสองคำเนาะก็ได้วันจริงเนาะใน
วันวันหมดแน่
พิธีการเรียกขวัญนะคะ
อันแม่นก็ได้ในสองคำพี่จริง
เรียกขวัญพระศึกใหม่นะคะ
พี่จริงคนเนาะ
วันฮะอารมณ์แต่งานว่างานปูนาเออ
จริงคนเล่นวันจริงเนาะไงมันสองคำเนาะ
ไม่จริงวันติเฮ้ยไอ้เจ้า
อันที่คือจริงอันนี้ก็ไงเอาในคำหนึ่งต่อ ไอ้ชุบนึงไงเนี่ย
ครับวันนี้ก็เป็นวันศึกหลวงพ่อเนาะ
เออหลวงพ่ออะไร
พ่อ ญาติให้
นี่คือน้องชายของ
พ่อ
คุณพ่อนะครับ คุณปู่นะครับ
อันนี้ก็มีแต่ญาติของเราหมดเลย
อันนี้ก็มีแต่ญาติของเราทั้งนั้นเลยครับนี่คุณป้าโอ้ยพี่สาวของ ของพ่อของพ่อของปู่วันนี้คุณปู่ก็ จะเกษียณอะไรนะ
เกษียณราชการ
เกษียณราชการอบตครับผม
เขียนเรียนอบต เช่นสมาชิกภาองค์การ
เกษียณมาเดือนหนึ่งแล้วในกำลังได้เลิกได้ยามวัน
เออ
เออ
นี้อยาก
เกษียณสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแล้ว
เส้นไหว้ปู่
วันนี้
ย่า
จะได้
ก็เลยทำพิธ
ตายายของเราบรรพบุรุษของเรา
ี
บอกกล่าวเล่าแจ้งบรรพบุรุษเนาะ
เออบอกการเราแจ้งให้พี่ให้น้อง
เส้นประกรรมด้วยยังไม่
เออ
ได้รู้รับรู้
ถึงพิธีเส้นมันเนี่ย
ปู่ทวดตาพระครู
เออ
อันนี้
ประกรรมให้รับทราบเนาะ
อันนี้สิ่งหลวงพ่อ
เออ
ครับ
วันนี้วันวันดีวันงามก็เลย
โอ้สวัสดีครับผม อยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยครับ
เออโชคดี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็ไม่ได้มาแต่ตัวนะครับเราพา พ่อใหญ่มาด้วยครับวันนี้
เออ
กำลังเส้นเส้นเส้นประกรรม
เดี๋ยวลงมา เสริมบารมีให้คุณปู่ด้วยนะครับ
โอ้อันนี้พิธีนี้พิธีเส้นในเรียกขวัญให้หลวงพ่อสึกใหม่
อ่าจะได้อายุมั่นขวัญยืน อันนี้เรียกขวัญให้หลวงพ่อก่อนนะครับ
จะสิกมาใหม่
บทภาษาหนึ่ง
หลวงน้าสิ
ลวงหน้า
ๆลงนะ
เออหลวงน้าหลวงน้าไม่ใช่หลวงพ่อหลวง
เออติดมาแล้ว
ได้ได้ได้พรรษาหนึ่ง
น้าครับ อ่าได้หนึ่งพรรษาหนึ่ง
หลวงอาหลวงอา
อ่าหลวงอา
เออ เพราะฉะนั้นวันนี้คือวันดีวันงาม
ครับ
ปู่ย่าตายายพี่น้องก็เลยทำพิธีสู่ขวัญให้
นั่งอยู่นั่นเลยคุณตานั่งอยู่นั่นเลยให้เขาถ่าย
ใช่ครับผม
เรียกขวัญให้
คุณ เอา
อ้าว
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันเลิกงามยามดีนะคะ พอดีวันนี้นะคะ คุณปู่นะคะ เกษียณอายุราชการนะคะ ก็จะมีพิธีการนะคะ เส้นไหว้นะคะ พระครูประกรรมนะคะ วันนี้เราก็เลยจัดใหญ่หน่อยนะคะ โดยมีพ่อใหญ่ของเรานะคะ อ่า มาแสดงความดีใจกับคุณปู่นะคะ เกษียณอายุราชการอบตนะคะ เกษียณนานแล้วค่ะ แต่ว่า ยังไม่มีฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่จะเส้นพระครูประกรรมนะคะ ค่ะวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาดูพ่อใหญ่ลงรถนะคะ
อ่านี่คือ ญาติของเรานะครับ
โย่กลมนะญาติ
เอา
ญาติ
เออเอาไทยล็อกยูทูบด้วยเนี่ย
พี่น้องทางปู่นะคะ อ่า อันนี้ที่อยู่ใกล้คุณพ่อนะคะ เป็นเป็นเป็นพี่คนโตนะคะ
กินแล้ว
อ่าบนสูงอ่ะเท่าบนสูงอ่ะบนสูงมั่งตัวแน่เท่า
อ่า แล้วก็จะมีพี่น้องทางย่านะคะก็เสื้อขาวนะคะ
เต็งให้บน สูงเร็วสูงเร็ว
เออเก่งมากเก่งมาก
บนสูง
อันนี้
บนสูง
พี่น้องทาง
เก่งมากเก่งมากบนสูง
ครอบครัวของเรา
เ
บนสูง
นะคะ
ลย
อ้าว
วันดีวันวันนี้เป็นวันดีวันงาม
ค่ะ
วันดีวันงาม
ฤกษ์งามยามดีนะคะ
เดี๋ยวให้อวยพรอวยชัยเลยครับอวยพรอวยชัยให้
เออวันนี้ที่เป็นวัน
มาเลยยงเหรอ เออกูมีหน่อย
ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง
ครับผม
ขอให้ลูกให้หลานจงมีสุขความสุขความเจริญสิ่งใดที่ ลูกหลานปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้
โอ้ยยังซ้ำเฮ้ยไหม
อขอให้รวยให้รวยรวยรวย
อวยพรให้ เอฟ ซี ด้วยอวยพรให้ เอฟ ซี ด้วย
โอ้ เอฟ ซีวันนี้ที่มาช่วยงานวันนี้ขอ
อ่ะ อ่ะ
เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญ
คำคูณเด้อละเอ้ยเนี่ยคำคูณคำคูณ
สิ่งใดที่เอฟ ซี ปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดที่ปรารถนาขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดไปเด้อสาธุขอให้โชคดีโชคด
คำคูณคำคูณ อ่ะ บนสูง บนสูงเออ เออ เอีอ
ค่ะ
อ่ะไปไปละ ไปนี่ละนี่ ออกจากวัน ลำดับต่อไปก็คงจะเป็นพิธี เส้นไหว้ประกรรมนะครับผม
ค่ะ
ครับ
พ่อใหญ่ของเราหมอบกราบอย่างสวยงามเลยนะค
ได้บารมีช้างใหญ่มาเข้าประกำด้วยเด้อ
อ่า
ะ
คุณเด้อ
ไทยในจูเนี่ยบารมีเท่าเลยจูอะไรกันเนี่ย
พิธีเส้นพระครูประกรรมนะคะ
บารมีของ
เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครูประกำ
พระ
นะคะ
นี่แหละ
ครูประกรรมนี่แหละเนี่ยของเน่าแล้วแล้วก็บารมีของ
สำหรับพวกเราชาวช้างนะคะ
ไผ่แก้วก็มาไม่ได้
เน่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
เลยเอาแต่ไอ้
พ่อใหญ่มาเลยแหละเออเออ
พ่อใหญ่มาแทน
เออเนาะ
ประกำด้วยกันนี่แหละ
อืม สวยงามมากเลยนะคะ
เอาเด้อเขา โอ้นะเขา
พ่อใหญ่มาเส้นประกรรมนะคะ ในวันนี้นะคะ
อ่า
จากหอยเด้อเท่ามอมามอจามอจะดับมอจะเลี้ยง
จากไว้จากวันนังเจ้าดู แสดงเออ
เจ้าเด้อสมสาร อาตุอาตับเท่าไม่เท่าเด้อ
โอ้ลูกพีเสียงดังมากเลยนะคะ
มอยตอยยาย
ก็ไปชมด้านล่างกันต่อนะคะ หลังจากที่เส้นบนศาลแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะ ถ้าเป็นบรรพบุรุษผู้หญิงนะคะ ก็จะขึ้นไม่ได้นะคะ ก็จะขึ้นได้
ยาก็ได้
เฉพาะผู้ชายนะคะ
ป้าเท่าดอนเท่าเขียว เขาใจบุญใจสุขใจ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ในจังหวัดตำรวจลูกทุกให้เด้อลูกในรองอยู่นะเด้อลูกเท่าต้อยไว้รอเด้อในอาณาเมยาเด้อ สาธุเด้อได้จากหล่อลี แม่ไม่เท่าไม่ต้อยเราไม่ต้อยคนก็ได้ไม่ต้อยคนไม่เท่ามาไม่ต้อยคนไม่เท่าคนคนงาน
ลองมาจังเดียว ยเนี่ยแม่เอ้ยพอเอ้ย
นอนเด้อ
กูปนามาในกับยาน้อยจ้าด้วยทำไทยมองกูปนามาในเออ เออตั้งเสียง
นอก
ไอ้พิมพ์น้องตั้งก็ให้กระเสียดนั่งแน่เสียอายุนั่งอืม
ต้องมาละ
เออ
ใส่กับชิจาของนอเด้อใส่กับนอจ้าแน่
อืม ไปกูย่างเลยนำวันนะก็เนี่ยเอา มาจานะแจมชูนคนเจ้าโป้ยพรคนเจ้าเด้อยิงชุดกูย่างดองเด้อแน่ กบเจ็บจะได้ความใครยายมีเด้อน้องเอ้ยกอยเอ้ย
ย่าง
อืม
ตกได้เออยอนก่อน
เราก็เจริญก้าวหน้ากี่เรื่อยกี่
นอนเด้อแน่ใส่กับเด้อแน่
เออ
แต่งวันเจ้ามาถึงแล้วบอยจ้า
เออ
บอยเจ้าแล้วกับบอยจ้าก็อันมันมาน้องเนาะ
อืม มือลือซ่าจะฮะเนาะอืม
ตาจุดแดงเนาอุปถัมภ์คำชูเลยละเด้อ
อืม เออ หลวงพ่อก็เซ็กเลยเฮ้ย
พ่อกับบอย
เออ เออเนาะอืมลองน้ำมนต์นอนวันเด้อ
แล้วไป
เออเจียงปลังน้ำมนต์กันเป็นอะไรกัน วันเข้ากันแก่เด้อ เออ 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 อืม
จากคุณอาเด้อ
เออ
ก็ตะก็ตะขนำก็ตะขนมก็ตะ
โอ้ยกันคุยยังโอ้ยเนี่ย
เด้อจ้าทุกคนละมากันมาเด้อ
วันวันเจ้า
จ้าแล้วก็อันพรกันเจ้า
เบีย เบียเบียเบีย
ค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ที่ไหน เรื่องวันเนี่ย เออเจ้า โชคกันมาไทยเด้อสนายเออขึ้นเอาหน้าเอาเพื่อนเอากี้เด้อ เอาเป็นกวนเป็นเจ้าเด้อไอ้ยังเป็นกวนเจ้าจนเรียกว่าหนึ่งมือดองเนาะเออ
ฮะ บ้านเป็นหยัง
อ่า
ว่านะเพื่อนหนึ่งมือดอง
ดูเดินจาก
เป็นหยังสิน
เออ
ก็ได้คุณยายก็ได้เนี่ยคุณว่าอายก็ได้
อืม อืม
อ๋อให้ให้กี้เก็บไว้เลย
เด้อ
เออก็จะได้เพื่อนเด้อเออ
ก็ได้กี้อยู่บ้านบ่
ป้าพนักอยากมาจ้าเด้อ
เออ อืม อืม
ฮะ
เออ
มาเขาชนมาลูกป้าหน้าเด้อ
เออ
เออวันนี้ได้กี้ให้กับพี่น้องเครือญาตินะคะ
มนเด้อเด้ เราเด้อ
คนทุกท่านนะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ พ่อใหญ่ศรีทับไทย กำลังรดน้ำมนต์ให้ ญาติพี่น้องนะครับวันนี้
ตักเบา ตักเบาสูง
ก็ขอบคุณไปทางพี่พิมพ์ด้วยนะครับ
เบา ลูก เออเออ เออ
เย็นสบายนะคะชุ่มฉ่ำนะคะ
เออ เออ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วครับเออ
แรงนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ
ได้ได้ได้ครับทำแล้ว
สาธุสาธุ
คะ พ่อใหญ่ให้พรนะคะเดี๋ยว
เออ โอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พ่อใหญ่ให้พรนะคะกับพี่น้องนะคะ
ครับผมก็
ที่มาร่วมงานนะคะในวันนี้นะคะ
ครับเดี๋ยวอ่ะ ให้คุณปู่ไอ้ สวดก่อนครับผม ทำพิธีก่อนสาธุครับผมจะได้ขลังแล้วก็ให้พ่อใหญ่เจิมให้เอ้าคุณปู่ ทำพิธีให้คุณพิมพ์เลยพี่พิมพ์ สาธุสาธุเอ้ยตุบุตบิตุบิดาครูบาอาจารย์
ก็
พระครูประกรรมมอสดำมอเสงมอมะมอจาโอ้ยเนี่ยนังปลุกเสกอ่อนในห้อง
พี่พิมพ์นะคะก็ ได้ สั่งตะขอนะคะ
คุณพิมพ์เนี่ยเออ
จากช่องกวยอาเจียงนะคะวันนี้ก็
ผมได้นอบตู้ วันวาจาวาสดาเกิดเด้อหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อขึ้นหน้าบุญกีเด้อเนี่ยเออ
จะมาทำพิธีปลุกเสกให้นะคะ
อันนี้สาธุ
พิธีปลุกเสกให้กับ
อืม
คุณยายก็จะแบ่งให้ญาติพี่น้องของเราไปนอก
อ้าวรับคว้ารับคว้า รับคว้ารับคว้าโย อ่าเจิมนี่เจิมเจิมอยู่เด้อ อ่าพี่พิมพ์ครับตะขอนี่พ่อใหญ่จะมอบให้นะครับ กันเลยนะโยม สาธุเด้อขอบคุณคำศักดิ์สิทธิ์เอ้ยน้องกอยลาวน้องทวนตัวเอ้ยเนี่ยสมซาประกำสมฟางไงเด้อน้องกอยลาวเอ้ยเนี่ยอ่าตะขอมงคลโชคลาภนี้จะได้ส่งไปเมืองนอกเด้อนี่ ไทยเด้อเมืองไทยมีความสุขความเจริญ อ่าเก็บ เรื่องเขาเร็ว เก็บมวย เก็บ เก็บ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  เข้าไปนะ เก็บ ไปนะไปไป หยุด หยุดหยุดนะ หยุดหยุดหยุดเก็บ แม่
เออ
ทำไมทำไม เก็บชุน เสียเสียเสีย เออ เก็บ ตันตัวแม่เนาะ เก็บเก็บ ชุน อ้าวโอเค
เป็นพิธีมอบตะขอนะคะ ให้กับคุณพี่พิมพ์นะคะ ค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
เก็บ
ยังเหลือ
ค่ะ
คุณปูไม่ต้องใช้ไปหาเอาใหม่
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ